สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิญญาอยู่โชคเจริญกิจ ชื่อเล่นชื่อแพร ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี มาจากอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ค่ะ สิ่งแรกเลยที่อยากจะทำหลังจากเรียนจบนะคะ ก็คือเตรียมตัวสอบเนติบัณฑิตค่ะ เพื่อที่จะได้นำความรู้ในส่วนนี้ไปสอบตัวทนาย ในการประกอบวิชาชีพที่ตัวเองใฝ่ฝันมาโดยตลอด นั่นก็คือเป็นอัยการค่ะ สามสิ่งที่อยากจะทำหลังจากที่ตัวเองประสบความสำเร็จในทางด้านอาชีพที่ตัวเองใฝ่ฝันแล้วนะคะ หนึ่งเลยก็คือ อยากที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านให้ตัวเอง ซื้อรถให้ตัวเอง ประมาณนี้ค่ะ และสองนะคะ ก็คือพาพ่อแม่ พี่น้อง ครอบครัวไปเที่ยวในที่ที่อยากจะไปมาโดยตลอดและยังไม่เคยไปด้วยกันค่ะ ซึ่งในตัวดิฉันเอง ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยไปเที่ยวที่ไหนกับครอบครัวเลย เพราะว่าต่างคนต่างทำงานของตัวเองไม่ค่อยได้อยู่กับครอบครัวซะส่วนใหญ่ ก็เลยอยากจะใช้ชีวิตเวลาในช่วงนั้นให้ได้อยู่ด้วยกัน พาพ่อแม่ไปในที่ที่ท่านอยากจะไป และยังไม่ได้ไปค่ะ สาม ก็คือได้นำความรู้ในด้านกฎหมาย ก็คือความรู้ที่ตัวเองได้เรียนมาตลอด นำไปเผยแพร่ให้กับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็ก เพื่อเป็นแนวทางความรู้เกี่ยวกับด้านกฎหมาย ให้ทุกคนได้ทราบทั่วถึงกันค่ะ ค่ะ แล้วสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้กับทุกคนได้ทราบว่า ความรู้ไม่มีทางสิ้นสุดถ้าเราไม่หยุดหามันนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม คุณแพรเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนเลยนะเนี่ย ดีจริงที่ได้มารู้จัก ค่ะ สำหรับคลิปทำความรู้จักกับคุณแพรในครั้งนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ